ตัวอย่างเช่น สมัครยิมรายปีค่ะ ทีมงานแกงน้ำอยู่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้นะคะ สมัครยิมรายปีเนี่ย แต่ไปจริงไม่กี่ครั้งของน้ำคือไม่ไปเลยนะคะ ซึ่งไม่ไม่ควรทำเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น present bias นะคะ คือเรามีอคติชอบปัจจุบันค่ะ แล้วเราก็มีความสุขกับที่แบบได้ง่ายๆ แล้วก็ความสุขทันทีใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากสุขภาพดีนะ ก็เลยสมัครฟิตเนส แต่พอต้องไปจริงค่ะ เรากลับผัดวันไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็เลยไม่อยากให้ทุกคนนะคะ ต้องเสียเงินไปเปล่าๆแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยด้วยเรื่องสุขภาพหรืออื่นๆนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ย ถ้าอันไหนไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยเราก็
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Manual ค่ะ คู่มือบริหารเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ค่ะ กับน้ำธนทร กาญจนิสากรค่ะ ในที่สุดนะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง เคยเป็นกันไหมคะ พอเงินเดือนออกทีไรปุ๊บ รู้สึกดีใจค่ะ คิดว่าเดือนนี้ต้องเก็บเงินได้เยอะแน่นอน แต่ปรากฏว่าพอสิ้นเดือนค่ะ มองยอดในบัญชีนะคะ เหมือนสิ้นใจค่ะ เพราะว่าเหลือน้อยกว่าที่คิดนะคะ ทั้งๆที่เราก็รู้สึกนะคะว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ซื้อแบบของชิ้นใหญ่เลย เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวหรูเลย หรือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนมือถือใหม่ซะด้วยซ้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ ปัญหาที่สำคัญจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การซื้อของชิ้นใหญ่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หลายๆครั้งค่ะ ค่าใช้จ่ายเล็กๆนะคะ ที่เรามองแบบว่า เอ๊ะ เราก็ใช้ประจำบางครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตเลยค่ะ ว่าพอมันสะสมแล้วรวมกันเป็นก้อนใหญ่เนี่ยแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ วันนี้นะคะน้ำเลยอยากจะชวนทุกคนค่ะ มาสำรวจกันค่ะว่าค่าใช้จ่ายเล็กๆ มันมีอะไรบ้างที่มันทำให้เงินของเราเนี่ยมันหายไป แล้วเราก็สามารถจัดการเรื่องนี้อย่างไรที่จะไม่กระทบการเงินหลักของเราค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น้ำอยากให้ทุกคนสำรวจก่อนเลยค่ะ คือพวก subscription ต่างๆค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ เกือบทุกอย่างค่ะ เปลี่ยนมาใช้โมเดลแบบสมัครสมาชิกหรือ subscription กันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือรายปีนะคะ แต่คำถามก็คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย subscription อะไรอยู่บ้าง เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสามอย่างหรือสามแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ อย่างหมวดบันเทิงนะคะ เดี๋ยวลองเช็คกับตัวเองนะ ใครมีแบบผูกแบบ subscription กับ Netflix Disney Spotify YouTube Premium นะคะ หรือหลายบ้านเนี่ยสมัครมากกว่า หนึ่ง แพลตฟอร์มนะคะ หรือหมวดการทำงานค่ะ อย่างเช่น Canva Pro เอ ไอ Tools หรือว่า ChatGPT หรือ Claude อ่านะคะ หรือหมวดสุขภาพ แอป Fitness แอปนอนหลับ แอปทำสมาธิ แบบ MyFitnessPal หรือ Calm นะคะ หรือหมวดบริการอื่นๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iCloud Google Drive เอ๊ะเอาจริงๆ เหมือนทีมงานแกล้งเราหรือเปล่าทั้งหมดก็คือมีหมดนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ การสมัครพวกนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ ถ้าเราได้ใช้ประโยชน์กับมันจริงๆ แต่ปัญหามันเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นด้วยไหมคะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยกับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสมัครไว้เนี่ย บางครั้งเราแทบไม่ได้เปิดใช้งานเลย มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยก็จะจ่ายทิ้งไปเปล่าๆ ซึ่งความรู้สึกมันก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ บางทีมันแค่หลักร้อยเองอะค่ะ แต่พอรวมกันหลายๆเดือนเนี่ยก็กลายเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นได้ แถมบางคนนะคะก็ติดกับดักค่ะกับการที่แบบทดลองมาใช้ก่อน และปรากฏว่าลืมยกเลิกค่ะ แล้วพอครบกำหนดเนี่ยก็โดนตัดเงินอัตโนมัติทันที ซึ่งอยู่ดีๆก็เสียเงินไปเปล่าๆนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเราเลยอยากให้ทุกคนนะคะ ลองหยิบมือถือของเรามาค่ะ แล้วไปเช็คกันว่าสิ่งที่เรา subscription จำเป็นแค่ไหนค่ะ และจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถตัดอะไรออกไปได้บ้าง ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดรายจ่ายเล็กๆ ที่ไม่จำเป็นออกไปได้ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะมี subscription ในบางแพลตฟอร์มเนี่ยแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันแพงเนี่ยอาจจะลองหาทางออกแบบอื่นนะคะ ที่สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ลงมา เช่นแบบใช้ Family Plan หรือแชร์คนที่แบบอยู่ด้วยกันค่ะ หรือสมมุติว่าสำหรับใครที่ชอบดูหนังนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา Netflix หรือว่า Disney Plus หรือแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ก็อาจจะต้องตั้งธงในใจค่ะ ว่าโอเค ถ้าในเมื่อเราอยากจะดู Netflix เดือนนี้ดู Netflix นะ แล้วเดือนหน้าเนี่ยค่อยดู Disney Plus ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเป็นใช้แบบ Free Trial จริงๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่พอได้เราลองใช้ไปแล้วอะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้เพื่อยกเลิกด้วยนะคะ เหมือนอย่างน้ำเองนะคะ ถ้าเป็นตัวน้ำเองเนี่ย สมมุติว่าน้ำกดแบบทดลองใช้เลยใช่ไหมคะ น้ำจะเข้าไปในแอป setting ของทางมือถือเลยค่ะ แล้วก็กดยกเลิกตั้งแต่ตอนนั้นเลย ซึ่งจริงๆมันทำได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายที่อยากจะประหยัดมากขึ้นจริงๆนะคะ แนะนำว่าให้เราดูแพลตฟอร์มที่เราใช้ แล้วก็ให้เลือกแบบใช้ฟรีมีหรือเปล่า หรือถ้าใช้ฟรีได้ก็อาจจะมาลองใช้ของฟรี หรือ Canva ฟรี YouTube ฟรี แบบนี้ก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายไปได้นะคะ ถัดมาอย่างที่สองค่ะก็คือของเล็กๆน้อยๆ นั่นก็คือของชิ้นเล็กๆ ที่เรารู้สึกว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ แต่พอมารวมกันหลายๆ ครั้งหลายๆก้อนค่ะ มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ค่ะ น้ำคิดว่านึกออกแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือพวกซื้อเครื่องสำอางอ่าลิปสติกที่บ้านมีกี่แท่งอ่ะประมาณนี้นะคะ หรือพวกจานชามเสื้อผ้าแก้วน้ำใหม่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักอ่ะเราเลยแบบ เออ อยากซื้อกลับมาใช่ไหมคะ หรือแบบเราเดินห้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเฮ้ย ขนมเนี้ย อ่ะ น่าทานหยิบมาจ้ะ หยิบมา โดยที่จริงๆ เราไม่ได้มี plan ที่จะซื้อเลยนะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า impulse purchase ค่ะ ก็คือการซื้อแบบตามอารมณ์นะคะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น สี่ แบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ pure impulse ค่ะ คือซื้อเพราะแบบอารมณ์ล้วนๆค่ะ เช่นแบบเฮ้ยเดินผ่านช็อกโกแลต อยากกินทันทีค่ะ ซื้อมากินเลยนะคะ หรืออย่างที่สองค่ะ คือแบบ reminder impulse ค่ะ ก็คือเฮ้ย ซื้อไปอีกชิ้นหนึ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าควรมีอีกอย่างหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเช่น เห็นแปรงสีฟันแล้ว เอ้ย นึกเลยว่ายาสีฟันหมด เอ้ย ยาสีฟันแล้ว ขอยาบ้วนปากอีก แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือ suggestion impulse ค่ะ ก็คือซื้อเพราะถูกโฆษณา หรือข้อความที่กระตุ้นความอยากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาลองโซดา พอเห็นว่ามีแคลน้อยกว่า หรือว่าเราเห็นโฆษณานี้บ่อยๆ เราเลยซื้อตามค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ คือ plan impulse ค่ะ ก็คือของที่เคยคิดจะซื้อ แต่พอเจอโปรลดราคาเนี่ย ก็เลยรีบจัดทันที แล้วทำไมเราถึงเผลอซื้อแบบนี้ล่ะคะ ก็เพราะว่าอารมณ์ในการช็อปนะคะ มันหลั่งสารโดปามีนนะคะ ที่มันทำให้เรารู้สึกดี เหมือนเวลาที่เราทำกิจกรรมสนุกสนุกค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โปรโมชั่นลดราคานี่นะคะ เช่นคำว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรี แบบหรือว่าเป็น double date นะคะ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆ ของที่เราจะซื้อเนี่ย มันจำเป็นจริงๆ หรือเปล่า หรือมันต้องซื้อตอนนี้เลยเหรอ น้ำมีวิธีค่ะ เป็นวิธีสำคัญเลย ที่จะทำให้เราสามารถหยุดพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ อย่างแรกค่ะ คือการจัดทำงบประมาณค่ะ เพราะการจัดทำงบประมาณนะคะ คือก้าวแรกค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการซื้อของแบบฉับพลันได้ดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีแอปจัดการงบประมาณ และก็มีแอปบันทึกรายรับรายจ่ายหลายตัวเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการห้ามซื้อของแบบนี้ไปเลยเนี่ย อาจจะไม่ได้ผลเสมอไปนะคะ แต่เราอาจจะต้องอนุญาตค่ะ ให้ตัวเองเนี่ยซื้อได้บ้าง แต่ยังต้องอยู่ในขอบเขตของตัวเราเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบตั้งงบไว้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึงเดือนละ สองพันห้าร้อย สำหรับการซื้อของเล่นต่างๆ หรือซื้อเสื้อผ้าที่ทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปค่ะ อย่างที่สองค่ะ ก็คือเราควรจะต้องมีแผนการออมนะคะ เราจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายของการออมทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวเนี่ยอย่างชัดเจนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ควรแยกบัญชีเงินออมเนี่ยออกไปจากบัญชีที่ใช้จ่ายชีวิตประจำวันไปเลยนะคะ เพราะเราเนี่ยจะได้ไม่เผลอเอามาใช้ซื้อของฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ อย่างที่สามค่ะ ก็คือ ใช้ list shopping ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราจะต้องไปซื้อของนะคะ หรือไปห้างสรรพสินค้าเพื่อจะซื้อของต่างๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือควร list ให้ชัดเจนก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เรา list เนี่ยค่ะ มันเป็นการที่เราช่วยคิดค่ะว่าของจำเป็นที่เราต้องซื้อเนี่ยจริงๆคืออะไร แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยโฟกัสกับสิ่งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมติว่าเราไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ ตอนแบบโอ้โห ท้องว่างเลย ก็คือหิวนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบเผลอใช่ไหมคะ ที่จะแบบหยิบของกินเพลินๆเยอะมากกว่าที่เราตั้งใจนะคะ แต่ถ้าวันนี้เรามี list ค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยคอยเช็ค list ทีละข้อนะคะ ว่าวันนี้เราจะต้องซื้อของแค่นี้ชิ้นนี้เท่านั้นนะ ฉะนั้นโอกาสในการหลุดโฟกัสก็จะน้อยลง อย่างที่สามค่ะ ของที่จ่ายไปแต่ไม่ได้ใช้จริงค่ะ ก็คือจ่ายไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมัครยิมรายปีค่ะ ทีมงานแกงน้ำอยู่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้นะคะ สมัครยิมรายปีเนี่ย แต่ไปจริงไม่กี่ครั้งของน้ำคือไม่ไปเลยนะคะ ซึ่งไม่ ไม่ควรทำเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น present bias นะคะ คือเรามีอคติชอบปัจจุบันค่ะ แล้วเราก็มีความสุขกับที่แบบได้ง่ายๆ แล้วก็ความสุขทันทีใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากสุขภาพดีนะ ก็เลยสมัครฟิตเนส แต่พอต้องไปจริงค่ะ เรากลับผัดวันไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็เลยไม่อยากให้ทุกคนนะคะ ต้องเสียเงินไปเปล่าๆแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยด้วยเรื่องสุขภาพหรืออื่นๆนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ย ถ้าอันไหนไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ย เราก็ตัดออกไปอย่าไปจ่ายแบบนั้นนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งค่ะ เรามักจะติดกับดักในเชิงจิตวิทยาของการขายของของร้านค้าต่างๆค่ะ เช่น anchoring effect ค่ะเช่นแบบว่าเห็นป้ายลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะสมองคิดกับราคาตั้งต้นกับราคาที่เป็นอ้างอิง แล้วเราก็รู้สึกว่าคุ้มนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยราคาที่หลังลดเนี่ยก็อาจจะยังแพงอยู่นะคะ หรือราคาที่ลดราคาไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบนั้นก็ถือว่าแพงมากๆค่ะ ถัดมานะคะก็คือ scarcity effect ค่ะ ก็คือพอเราเจอคำว่าเหลือแค่สองชิ้น มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นของฉันค่ะ เพราะว่าของมันใกล้หมดแล้วก็เลยรีบกดซื้อทันที ซึ่งสุดท้ายของที่เราซื้อไปอาจจะไม่ได้ของที่เราจำเป็นต้องใช้ค่ะ ถัดมานะคะก็คือเป็นเรื่องของ social proof ค่ะ เวลาสังเกตตัวเองไหมคะ พอเจอคำว่าขายดีอันดับหนึ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ารีบซื้อทันทีค่ะ เพราะว่าไม่อยากตกขบวนค่ะซึ่งวิธีการในการเลี่ยงซื้อของแต่ใช้ไม่ได้จริงๆนะคะ ก็คือก่อนซื้อค่ะ เราต้องคำนวณก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาจริง ค่าขนส่ง ภาษี หรือค่าบริการนะคะ แล้วพอเมื่อมาเทียบกับราคาปกติค่ะ แล้วก็ต้องดูว่ามันคุ้มค่าจริงไหม ซื้อจริงๆได้ใช้หรือเปล่า แล้วเราอาจจะค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าวิธีการเนี่ยเวลาที่เราจะควบคุมตัวเองนะคะ ถ้ารีบให้ช้า ถ้าช้าให้รีบนะคะ เขาว่าถ้ารีบให้ช้าคืออย่างนี้ค่ะ คือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะรีบตัดสินใจนะคะ อีกวิธีคือให้เราใช้กฎ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ คือเวลาที่เราเจอโปรโมชั่นใช่ไหมคะ ให้เรารู้สึกว่าชะลอก่อน ใจเย็นก่อน เช็คก่อน ว่าต้องการจริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าต้องการจริงๆ แล้วถึงค่อยกดซื้อค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือค่าธรรมเนียมและค่าบริการที่เลี่ยงได้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะคะ ซึ่งหลายๆคนพลาดเรื่องนี้จริงๆค่ะ นั่นก็คือพวกค่าธรรมเนียมของธนาคารหรือพวกบัตรเครดิตค่ะ หรือบางทีเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราเนี่ยจ่ายค่าบัตรเครดิตไปใช่ไหมคะ แต่ลืมดูยอดจ่ายค่ะว่าจริงๆมันมีค่าธรรมเนียมรายปี ซึ่งจริงๆเราสามารถโทรไปเวฟได้ คือบางครั้งเราอาจจะละเลยเรื่องนี้ไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราสั่งอาหารจากแอป Delivery ค่ะ ก็จะรู้สึกว่าค่าส่งอาหารเนี่ยเออมันก็สะดวกนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกมื้อทุกวันที่เราสั่งค่าธรรมเนียมมันบวกรวมค่า จี พี ค่ะ ทำให้เราเนี่ยเสียเงินมากกว่าการเดินไปซื้อของเองหลายเท่า ฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะประหยัดขึ้นค่ะ อาจต้องลองเลือกกินร้านใกล้บ้านบ้าง ทำอาหารเองบ้าง ก็สามารถจะช่วยได้เช่นกันนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าค่าใช้จ่ายเล็กๆ พอรวมกันค่ะ มันไม่เล็กเลยนะคะ และก็ส่วนใหญ่ค่ะ เราก็สามารถคิดว่า เฮ้ย เราตัดได้หรือลดได้โดยที่ไม่กระทบชีวิตได้มากนะนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จักตัวเอง มีสติ แล้วก็ติดตามรายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า what gets measured gets managed ค่ะ สิ่งที่เราวัดได้เราจะจัดการได้ สิ่งที่เราสนใจเราสามารถจะจัดการได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็ต้องทำให้มันเรียบง่าย เพื่อที่เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ เริ่มต้นง่ายๆค่ะ ลองเปิดมือถือเช็ค subscription ตัดสิ่งที่ไม่ได้ใช้ คุณก็สามารถเซฟเงินได้ทันทีหลักร้อย หรือหลายพันเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ค่อยๆปรับหมวดอื่นทีละนิด ทีละนิด เชื่อเถอะว่าการเปลี่ยนเล็กๆ แต่ทำต่อเนื่องค่ะ จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำเพียงแค่ครั้งเดียวแน่นอนค่ะขอบคุณที่ติดตามรายการ Money Manual นะคะ และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่า พบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือ NamFinance ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริง ที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพ และไม่มีวันอดตายค่ะ พบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon